การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระตุ้นการท่องเที่ยวตลาดจีนผ่านกระแส T-Pop ดึงมาริโอ เมาเรอร์ นักแสดงชื่อดังของไทย ร่วมทำกิจกรรมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของไทยในประเทศจีน โดยจัดงานแถลงข่าว ททท.ชวนจีนเที่ยวไทยไปกับมาริโอ ณ อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ มีแฟนคลับชาวจีนและชาวไทย ให้กำลังใจหนุ่มมาริโออย่างล้นหลาม ได้รับเกียรติจากนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายธวัชชัยอรัญยิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และมาริโอ เมาเรอร์ นักแสดงชื่อดังร่วมให้รายละเอียดของโครงการ ด้วยความสำคัญของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยอย่างมาก รัฐบาลจึงส่งเสริมและกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวไทย ให้เกิดการประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศอย่างแพร่หลาย นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นตลาดกลุ่มใหญ่ เดินทางสู่ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งคือนักท่องเที่ยวจากจีน จากความนิยมการรับชมภาพยนตร์หรือละครไทยที่ไปออกอากาศอย่างประเทศจีนก็ดี ล้วนส่งผลให้นักท่องเที่ยวจีนเกิดความสนใจอยากเดินทางมาประเทศไทย โดยเฉพาะการให้ความชื่นชมต่อนักแสดงไทย จนเกิดเป็นกลุ่มแฟนคลับมากมาย จะสามารถกระตุ้นให้เกิดการเดินทางสู่ประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้น โดยเหตุนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จึงใช้กลยุทธ์ Celebrity Marketing ดึงมาริโอ เมาเรอร์ นักแสดงชื่อดังของไทย ที่มีแฟนคลับชาวจีนกว่า 3 ล้านคน ร่วมทำกิจกรรมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของไทยในประเทศจีน ซึ่งมีแฟนคลับที่เป็นกลุ่มวัยรุ่น วัยทำงาน และกลุ่มครอบครัวที่มีกำลังซื้อ หวังจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยให้ปี 2558 มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางท่องเที่ยวเมืองไทย เป็นจำนวนถึง 5.1 ล้านคน สำหรับกิจกรรมส่งเสริมตลาดด้านการท่องเที่ยวของไทย ที่มาริโอจะเข้าร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เช่น การถ่ายทำภาพยนตร์ซีรีส์จำนวน 6 ตอน นำเสนอวิถีไทย ผ่านเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยว ในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจีน รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวในโครงการเมืองต้องห้ามพลาด ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะนำไปประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรม Meet and Greet กับแฟนคลับชาวจีน โดยปรากฏตัวทางสถานีโทรทัศน์และห้างสรรพสินค้าชั้นนำในเมืองเซี่ยงไฮ้ คุนหมิง และเฉิงตู การให้สัมภาษณ์สดสื่อมวลชนในจีน การแข่งขันออนไลน์และ on air เพื่อค้นหาแฟนคลับชาวจีนผู้โชคดี การบอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย ให้แก่แฟนคลับชาวจีนได้ติดตาม ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กชื่อดังในจีน ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่สร้างความคุ้นเคยให้กับแฟนคลับชาวจีนได้รู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้น
น่าจะเป็นอะไรที่ดีเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้นสิ่งที่ดีก็คือว่าหนังเหล่านี้คุณมาริโอก็จะพานักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปดูเมืองต่างๆของประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งเมือง 12 เมืองต้องห้ามพลาดนะคะซึ่งเป็นเมืองใหม่ของเราที่เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวจีนที่อาจจะเคยมาประเทศไทยแล้วเนี่ยอยากไปเมืองใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ 12 เมืองต้องห้ามพลาดนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยววิถีไทยก็คือต้องการที่จะทำให้ คนต่างชาติได้เห็นว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดของประเทศไทยคือวิถีชีวิตของคนไทย
ในการที่ว่าถ้าเป็นบริษัททัวร์เนี่ยก็ขอความร่วมมือว่าก่อนลงไปชมสถานที่เนี่ยก็ควรอธิบายก่อนเรื่องของ do and don't อันไหนควรทำได้ทำไม่ได้ อันที่สองก็ขอบคุณรัฐบาลจีนที่ออกแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวเขาด้วย และเราเองก็จะมีเอกสารเรื่อง do and don't ในแต่ละสถานที่นำเสนอให้เขาทราบเป็นภาษาจีนด้วยเพราะตอนนี้ขอใช้คุณมาริโอก่อนเพราะกระแสแรงที่สุดและเคป๊อปมาแรง T-pop มาแรงนะฮะ
คงรู้สึกได้เลยนะคะ เคยไปอีกกิจกรรมหนึ่งเหมือนกัน
<laughs>
แล้วก็คุณมาริโอมาก็จะมีคนจีนแบบพุ่งเข้ามาเลย แล้วก็จะเป็นอะไรที่น่ารักเพราะรู้สึกว่าเขารักและชื่นชมอะค่ะ
โอ้จะไปในที่ต่างๆนะครับ ก็จะมีหนังสั้น6เรื่องอย่างที่ท่านพูดนะครับ ก็คือโอ้ก็จะพาน้องสุขใจไปด้วยครับ ก็จะเป็นเหมือนพาสปอร์ตเป็นพรีเซนเตอร์ของททท.ด้วยที่โอจะพาไปด้วย แล้วก็ทำให้ คนจีนได้รู้จักเมืองไทยมากขึ้นด้วยครับ
การสร้างกระแส T-Pop โครงการชวนจีนเที่ยวไทยไปกับมาริโอ ในการประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวที่เป็นวิถีไทย ทางด้านศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี อาหารและแหล่งท่องเที่ยวในหลากหลายมิติ จะช่วยกระตุ้นให้แฟนคลับชาวจีน และนักท่องเที่ยวจีนทั่วไป ที่ได้ชมภาพเมืองไทยผ่านกิจกรรมต่างๆของหนุ่มมาริโอ เกิดความประทับใจกับเมืองไทยมากขึ้น และเกิดการเดินทางสู่เมืองไทย ก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวในปี 2558 ประมาณ 219,000 ล้านบาท